สวัสดีเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆแล้วก็FC ทุกท่านนะครับนะฮะ ขณะนี้นะครับสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ XR 12นะครับ MR 12 XR 16นะครับนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับนะฮะ วันนี้ทำคลิปวันที่ วันพฤหัสนะครับวันที่4พฤษภาคมนะครับวันพฤหัสที่4พฤษภาคมนะครับ นะฮะ ร้านเราอยู่แถวเซ็นทรัลพระราม2นะครับนะฮะสินค้าของเรานะครับมีบริการ จัดเก็บปลายทางด้วยนะครับนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หรือจะมาชมสินค้าก็เชิญได้นะครับ ร้านอยู่แถวแถวเซ็นทรัลพระราม2นะครับนะฮะ ตัวนี้เอามาโชว์ตัวเดียวนะครับนะขี้เกียจแกะนะครับขี้เกียจแกะแล้วขี้เกียจเก็บนะฮะเอาพูดง่ายๆไอ้แกะไม่ยากครับขี้เกียจเก็บอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ขับมากันใหม่ๆเลยนะครับนะ วันนี้วันที่ 4เนาะนะ สติกเกอร์ออกมาวันที่7เดือน5นะครับนะฮะวันนี้เราทำคลิปวันที่4เดือน5 66นะครับนะฮะ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับอยากได้สินค้านะครับ พวก mix ดิจิตอลหรือ cross ดิจิตอลหรือpower amp นะครับ ทุกอย่างเราส่วนใหญ่เราจะมีครบนะครับครบวงจรนะครับ สินค้าทุกอย่างมีให้หมดนะครับ สิ่งที่ผมจะไม่ขายคือ ดอกลำโพงนะครับได้ตู้ลำโพง18นิ้วนะครับที่ไม่ขายนะครับขี้เกียจส่งนะครับมันหนักมันเหนื่อยนะครับ นะฮะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมารับเองเรายินดีครับนะฮะมารับเองได้นะครับนะฮะ ลูกค้านะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรนะครับจดนะฮะ0891712568 ร้านอยู่แถวเซ็นทรัลพระราม2นะครับนะฮะ สินค้ามือหนึ่งนะครับนะฮะสินค้ามือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับนะฮะ ก็ฝากสินค้าด้วยนะครับสินค้าของเรานะครับ เราลง preset ให้นะครับลง preset ให้ preset ของเราก็ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับหรืออีกอย่างเขาเรียกว่า scene นะครับนะฮะ บางคนก็จะติดคำว่า preset นะครับ preset ก็เช่นคลิกกระเดื่อง snare นะฮะ เราทำให้ พวกไมค์ร้องเพลงอะไรเงี้ยเราทำไปให้หมดนะครับนะฮะ สินค้าพวกiPad ที่จะไป control mix ดิจิตอลเราก็มีนะฮะเราเตอร์ Apple เราก็มีนะครับนะฮะเพราะว่า เราต้อง นำสินค้ามารองรับลูกค้านะครับนะฮะเพราะสมัยนี้นะครับดิจิตอลมันมาแรงนะครับนะฮะทั้ง cross ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอล power amp นะครับ มีครบวงจรนะครับนะฮะ ก็ฝากสินค้าไว้ด้วยนะครับนะฮะ วันนี้ก็ทำคลิปวันที่ 4 เดือน 5 66 นะครับนะโอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ